อ้าว Daddy
พงษ์ ตื่นแล้ว
Daddy เอาปืนมาทำไมครับ
Daddy เอาปืนมาอยากให้พงษ์เก็บเอาไว้
Daddy ครับ หรือว่าที่ Daddy เอาปืนมานี่ หรือว่า Daddy รู้อะไรเกี่ยวกับการที่ อาปาโดนระเบิดนะครับ
เปล่า แต่ว่า ทำไมเอาปืนมาให้แล้วพงษ์ถึงสงสัยไปเรื่องปาริสา ทั้งที่ตอนนี้เขาก็นอนอยู่โรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ อาปาอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ที่ถามนี่เพราะว่า ผมไม่เคยเห็น Daddy ยุ่งเกี่ยวกับปืนมาก่อนเลยครับ
พงษ์ Daddy เลี้ยงพงษ์มาตั้งแต่เด็ก Daddy รู้จักดีว่าพงษ์เป็นยังไง เมื่อพงษ์ต้องการจะทำอะไร พงษ์จะทำให้ได้ ต่อให้เรื่องนั้น Daddy ห้ามก็ตาม
เจมาเล่าอะไรให้ Daddy ฟังเลยครับ
พงษ์รู้ตัวดีนะว่าพงษ์กำลังทำอะไรอยู่ ที่ Daddy อยากจะบอกพงษ์ก็คือ ไม่ว่าพงษ์จะพยายามสืบเรื่องปริสาขนาดไหน Daddy รู้มากกว่าพงษ์เสมอ
ถ้าเกิด Daddy พูดแบบนี้แปลว่า Daddy ดูอะไรมางั้นเหรอครับ
โอเค เหตุการณ์ของปริสา ไม่ใช่อุบัติเหตุ มันเป็นการพยายามฆ่า เมื่อพยายามฆ่าก็ต้องมีคนทำ ใครเป็นคนทำ ถ้าท่านภพยังอยู่ เราจะสงสัยว่าเป็นท่านภพและเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมือง แต่ตอนนี้ไม่มีท่านภพแล้ว ก็แปลว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมือง
Daddy เลยคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจผิดกฎหมายที่อาปาไปยุ่งด้วยงั้นเหรอครับ
พงรู้อะไรมา พงได้หลักฐานอะไรมาจากท่านภพที่เกี่ยวกับธุรกิจผิดกฎหมายของปาริสาเหรอ
แค่อยากจะมีสักวิธี ให้ฉันได้มีเธออีกครั้ง ไม่ว่าต้องทำทุกหนทา ง ขอแค่เธอไป ยังคงเฝ้าหวังเสมอมา เพราะเธอขึ้นมาเคียงข้างกายเปลี่ยนฟ้าครึ้มฝนให้กลาย เป็นฟ้างดงามได้ไหม เฝ้ารออยู่ตรงนี้ เพื่อเห็นสายรุ้งอีกครั้ง ได้ไหม